ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เด็กมันคะนอง เทนชินตอบกลับรถถังจิตรเมืองนนท์แบบนี้หลังโดนท้า rematch สุดกวนโอ้ย กลายเป็นประเด็นเดือดในวงการหมัดมวยทันที เมื่อ The ไอรอนแมน รถถังจิตรเมืองนนท์ยอดนักชกขวัญใจชาวไทย เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท ได้ส่งข้อความท้าทายเทนชิน นาสุกาวะนักชกขวัญใจชาวญี่ปุ่นให้มาเจอกันอีกครั้งให้หายคาใจ โดยนักชกชาวไทยวัย 23 ปีได้ออกมาส่งข้อความท้าทายไปยังอดีตคู่ชกชาวญี่ปุ่นว่า เทนชิน ผมได้ยินมาว่าคุณกำลังมองหาคู่ต่อสู้อยู่ ทำไมไม่มาเจอกับผมแทน จะกติกา 3 ยกหรือ 5 ยกก็ได้นะ ผมพร้อมเสมอ มาดูกันว่าคุณจะกล้าสู้กับผมอีกไหม อย่างไรก็ตามในเวลาไม่นานกำปั้นแดนซามูไรวัย 22 ปี ก็ออกมาตอบกลับผ่านโลกออนไลน์แบบสุดกวนว่า ผมกำลังคิดว่าระดับเทนชิน นาซึกาวะน่าจะต้องสู้กับคู่ชก 3 คน คนละยก ขอบคุณที่ท้าทายมา สำหรับการชกที่ผ่านมาของรถถังจิตรเมืองนนท์กับเทนชิน นาซึกาวะนักชกขวัญใจชาวญี่ปุ่นเกิดขึ้นในศึกไรส์ 125 ที่กรุงโตเกียว เมื่อเกือบ 3 ปีที่ผ่านมา โดยในการชกในครั้งนั้นต้องบอกว่านักชกชาวไทยวัย 23 ปีเป็นฝ่ายเดินหน้าลุยได้ดีทีเดียว แต่หลังจบ 5 ยก กรรมการ 3 ท่านรวมคะแนนแล้วให้รถถังเป็นฝ่ายชนะ 48-47 ขณะที่อีก 2 รายให้เสมอกัน ชนะ 1 เสียงเสมอ 2 เสียง ซึ่งตามกฎของไรส์จะให้นับจากเสียงคะแนนข้างมากเป็นหลักทำให้ต้องมีการชกยกพิเศษเกิดขึ้น เป็นยกที่ 6 ก่อนที่เทนชิน นาซึกาวะจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ 10-9 ทั้ง 3 เสียงทำให้เจ้าตัวป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไรส์รุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จ